เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนายจำเริญ โพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ นายสมมาตร มณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมคณะผู้บริหารกรมธนารักษ์ ธนารักษ์พื้นที่สมุทรปราการ เข้าร่วมพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 บนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ สป 1193 บางส่วน ณ ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมีนายสุทิน คลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ร่วมพิธีในครั้งนี้
นี่ที่ทหารเรือที่พี่น้องอยู่ เพราะนั้นกระทรวงกลาโหมโดยทหารเรือก็เอาไง จะคืนให้พี่น้องไหม แจกไหม ถ้าจะแจกคืนมอบให้ ก็มอบให้ธนารักษ์คืนนะ กรมธนารักษ์เป็นต้นทาง เป็นเจ้าของตัวจริง กองทัพไปขอใช้จากกรมธนารักษ์ ถ้าจะคืนก็ต้องคืนให้กรมธนารักษ์ เพราะฉะนั้นกรมธนารักษ์ก็รับนโยบายมาคือต้องให้พี่น้องประชาชนต่อ เมื่อทั้งสองกรมตกลงปรงใจอย่างนั้น ทางผมเองรัฐมนตรีกลาโหมก็สั่งกองทัพเรือว่าอ่ะไปเดินหน้า คุยกับธนารักษ์ ใครซึ่งอาจจะสัญญาไม่ชัดเจน สัญญาลูกผีลูกคนไม่รู้จะถูกลิฟยกเลิกสัญญาหรือเปล่า ก็ให้ทำใหม่ซะให้พี่น้องมั่นใจมั่นคงในชีวิต ออกเอกสารสิทธิการเช่าให้ถูกต้อง วันนั้นที่พี่น้องได้รับวันนี้เนี่ย คือหลักฐานหนึ่ง บอกว่าพี่น้องทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ ต่อไปนี้ ใครจะมาบอกว่าเป็นผู้บุกรุกไม่ได้ ใครจะมาบอกว่าพี่น้องแอบมาทำกินในที่รัฐไม่ได้ เพราะฉันเช่าถูกต้อง แล้วสัญญาเช่านี้เนี่ย ต่อไปนี้ก็ใช้เป็นหลักทรัพย์ ไปกู้เงินได้ไปค้ำประกันอะไรได้ จะมาพัฒนาที่ดินให้ ยกระดับให้ที่ดินตรงนี้เขาเรียกว่าโดยภาษาคือเพิ่มศักยภาพในการทำมาหากิน ไปเอื้ออำนวยให้พี่น้องทำมาหากินได้ดีกว่าเดิม จากเดิมซึ่งไม่มีถนนเข้าที่ ไม่มีระบบน้ำที่ดีเข้าที่ ก็ไปทำให้
โดยการมอบสัญญาเช่าให้แก่ราษฎรผู้ถือครองที่ราชพัสดุในพื้นที่ครั้งนี้มีจำนวน 207 แปลง โดยแบ่งเป็นสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเพื่ออยู่อาศัยจำนวน 133 แปลง และสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเพื่อประกอบการเกษตรจำนวน 74 แปลง เนื้อที่ประมาณ 2,069 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา
ในระหว่างการดำเนินโครงการ กองทัพเรือยังได้มีโอกาส แก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ที่มาขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมช่วยแก้ปัญหา ในระหว่างการตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าของโครงการ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2567 โดยกองทัพเรือได้อนุมัติโครงการติดตั้งโกงกางเทียม ในพื้นที่บ้านแหลมสิงห์ เพื่อป้องกันการกัดเซาะของน้ำทะเลในพื้นที่ดังกล่าว และการจัดทำถนนคู่ขนานยกระดับ ความกว้าง 1.4 เมตร สูง 1 เมตร ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้สัญจรเข้าออกหมู่บ้านกองดินในช่วงน้ำท่วมจากน้ำทะเลหนุน
การบริหารจัดการที่ดินราชพัสดุในความครอบครองของกองทัพเรือ เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์พื้นที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการในครั้งนี้ กองทัพเรือได้ดำเนินโครงการร่วมกับกรมธนารักษ์ เริ่มตั้งแต่การสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ การสำรวจ รังวัด การสอบสวนสิทธิการครอบครอง การรับและพิจารณาคำร้อง จนมาถึงพิธีมอบสัญญาเช่าที่ดินในวันนี้
ทำมา60 กว่าปีแล้วทำมังอยู่หมายทางโน้นทางนี้เขาไม่มาแล้วทางป้อมเขาจะติดธงแดนมาเขาจะมาให้ทำใจเสียแล้ว เสียกำลังใจแล้ว หมดอะไรเลยเขาจะมายึด บอกลูกทำไง บอกเขายึดก็ยึดเอาไปเลย ดีใจมากเลยวันนี้ปลื้มใจเลยได้ โอ้โหใจอย่างเนี้ยโอ้โหนี่ก็ทำให้เป็นสิทธิ์ของเราเนี่ยแหมปลื้มใจมาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะโอ้โห
สำหรับโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์กรมธนารักษ์ร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ได้บูรณาการความร่วมมือเพื่อดำเนินโครงการ เพื่อทำให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน มีความมั่นคงในอาชีพและรายได้นำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดี อีกทั้งยังเป็นการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาล
ได้ให้นโยบายกับกรมธนารักษ์ไปว่าตัวรายได้จากกรมธนารักษ์เนี่ยเราควรจะแบ่งการบริหารที่ดินราชพัสดุเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งคือที่ดินราชพัสดุที่ควรจะพัฒนาเพื่อสังคมนะครับเพื่อคนมีรายได้น้อยเพื่อทางเกษตรกรรมด้านที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยก็อย่างเช่นเดียวกับโครงการที่มีในวันนี้ธนารักษ์เอื้อราษฎร์ก็เป็นโครงการที่เราจะจัดที่อยู่อาศัยให้เช่าในราคาที่ถูกในราคาที่ต่ำนะครับแล้วก็ได้มีการทางกำชับไปทางท่านอธิบดีด้วยว่าก็ควรจะพิจารณาในเรื่องของอัตราค่าเช่าให้ถ้าต่ำลงได้ก็จะดีนะครับเพื่อที่จะเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เหมาะสมกับสภาวะพื้นที่ก็ต้องมีการดำเนินการ